เออเร็วๆเข้าไปต้มน้ำร้อนน้ำชาด้วยนะ
โอ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกนะ
ปวดเหลือเกินค่ะคุณแม่คะ
ใจเย็นๆท้องแรกก็อย่างนี้แหละลูก
โอ้ย
เออค่อยๆค่อยๆ
รีบใจเย็นนะคะ ฉันปวดเหลือเกินจ้ะ คุณแม่ โอ้ย
ใจเย็นๆไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลย ไปถึงไหนกันแล้วตามมดตามหมอนะฮะ
แทบสิ้นลม โอ้ยข่มจิต เ นอนบิดกาย จนลูกได
ค่อยๆค่อยๆ
้
มาเรียนแม่อยู่ตรงนี้นะลูกนะไม่ต้องกลัวลูก
คราครอดเง อย่างปลอดภัย
นะลูกนะ
โอ้
จ๋า
ย
และแล้ว
ปวดเหลือเกินค่ะคุณแม่โอ้
คุณมาเรียมก็คลอดลูกแล้วสลบเป็นลมไป
ย
เย็บ คุณเย็บ จำเนียนคลอดลูกจำเนียนจะคลอดลูกแล้วไปช่วยดูหน่อยนะคุณเย็บเอามาเรียนไปเร็ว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 ไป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 จริงๆเหรอเร็วเร็วไปตายดีโชคดีทุกจัง